เกิดของคุณนะจ๊ะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนาะในช่วง 6 เดือนหลังจากนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นแรนดอมนะคะใช้วิจารณญาณ ก่อนอื่นดูตัวตนของคุณก่อนนะคะ คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ โดยรวมแล้วนะคะจะเป็นคนธาตุลมตุลเมถุนกุมนะคะ เป็นคนที่มีลักษณะโดดเด่นนะคะพลิกแพลงสถานการณ์ เก่งมาก แก้ไขปัญหาเก่งนะคะ แต่ติดอยู่อย่างเดียวคือเป็นคนที่ใจร้อนวู่วามนะคะ คิดปุ๊บทำปั๊บลงมือปั๊บโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองนะคะพี่ไพ่ก็เลยพยายามบอกว่าลงช้าลงบ้างนะคะ ทีนี้มาดูนะคะว่าสถานการณ์ที่มีผลต่อคุณนะคะ ในช่วง 6 เดือนนับจากนี้ โอ้บางคนบางท่านนะ ถ้าจะเกิดหวังมีบุตรนะคะจะได้บุตรนะคะสำหรับคนที่กำลังแต่งงานหรือวางแผนเกี่ยวกับครอบครัวอยากมีสมาชิกเพิ่มมีเกณฑ์มีนะคะ ว้าว ความสุขความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้น ติดอย่างเดียวอย่าใจร้อนนะคะนะอย่าเพิ่งเร่งเวลา อย่าเพิ่งเร่งโชคชะตานะคะ มีการวางแผนนะคะคิด นะคะเกี่ยวกับชีวิตนะคะ ทุกอย่างนะคะ มันมีช่วงจังหวะเวลาอย่าเพิ่งเร่งไปนะคะเนี่ยเห็นบอกคิดหลายๆนะอยากโอ้ยเฮ็ดจังไดจังสิรวยเฮ็ดจังไดสิฮังสิมีทำยังไงถึงจะชีวิตให้ดี มันมีช่วงเวลานะคะ ทีนี้มาดูต่อ จะมีโอกาสดีๆ เข้ามาหาคุณนะคะ ในช่วง 6 เดือนหลังจากนี้นะคะโชคชะตามาถึงจุดเปลี่ยนนะคะ โอกาสดีๆ ทางด้านการเงินการงานนะคะ อาจจะมีคนมาชวนไปทำงาน มีคนชวน ลงทุน มีคนชวนทำธุรกิจที่มองแล้วแบบ เห็นผลตอบแทนที่ดีนะคะ แต่ว่ามองว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจ ให้ศึกษาดูดีๆก่อนนะคะ แล้วทีเนี้ยสำหรับคนที่มีเป็นเจ้าของกิจการงานเนี่ยนะคะ ช่วงนี้อาจจะหมุนเงิน ค่อนข้างที่จะติดขัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าหรือบางคนบางท่านก็มองหาโอกาสในด้านการขยับขยายการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงินการงานขยับขยายธุรกิจขอให้ช้าลงอีกนิดนะคะ การเปลี่ยนแปลงมีแน่นอนเพราะ The Temperance มาขึ้นมา confirm เรียบร้อยนะคะ ชีวิตนะคะมาถึงจุดเปลี่ยนที่กำลังจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ บอกเลยว่า ในเรื่องราวของคำตอบที่คุณรอคอยนะคะกำลังมานะคะ ในไม่ช้าช่วงราวของ 6 เดือนหลังจากนี้นะคะ คุณจะได้รับคำตอบที่คุณรอคอยนะคะ ทุกอย่างเลย โอกาสใหม่ๆมีนะคะคำตอบเรื่องการเงินการงานหรือแม้แต่อยากมีสมาชิกครอบครัวเพิ่ม จะมีข่าวดีข่าวเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ มาแบบบ่คาดฝันด้วยนะคะ และยังไงต่อว้าวบอกเลยนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงนะคะ มีความสุขลงตัวนะคะ ขอให้โชคดีนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ของหมอแขก